นี่ครับ กบยางละมุนอีกแล้วครับ แย่งปลาหัวเรือครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูเหยื่อครับ เหยื่ออะไรครับ สวัสดีครับ น้าๆ นักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ออกหมายทะเลน้อยครับ ช่วงบ่ายนะครับ บ่าย 2 กำลังเดินทางเข้าหมายครับ ไปหาตีปลาช่อนครับ ตรงริมทะเลครับ ขอบทางขึ้นปากพรุครับ วันก่อนทีมงานมาได้ไปหลายตัวครับ วันนี้มาซ้ำดูครับว่าจะมีตัวเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า โอเคครับผม ระหว่างทางก็ชมนกชมบัวไปเรื่อยๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะครับ อย่าทำ อย่ามัก อย่ามัก ไป ไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย มาแล้วครับ ใส่น้ำมาเดี๋ยว ใส่น้ำมาเดี๋ยว เหยื่ออะไรครับ ไม่รู้จักครับ โอ้ดูแล้วครับตัวนั้นนะครับสงสัยน่าจะ โอ้
ปัดเลยกัน
มาแล้วครับ
ดีขึ้นแล้ว
ยกหน่อยยกหน่อย นี่ครับผลงานไถน้ำพานครับ โอเคครับ โอ้ยไซส์ใหญ่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห
โตไม่ได้
ตกไม่ไรกูล่ะ
อันนี้ก็เล่นโกกัน
ตกเข้าตกหน้า
โตเก้าอยู่ ไหนลูกก็บอก เฮ้เนี่ย
แกบุญการนะกำนี้
ต้องไปแก้บนกันเย็นนี้ครับ
นะใส่ตัวเองเลยเดี๋ยวเลย เดินชอบ นั่นดู ถ่ายวิดีโอครับ
ต้องไปแก้บนแล้วตอนเย็นยังไง
โอ้เดี๋ยวดูเยอะครับ
แก้ครับแก้ครับ เดี๋ยวจะคิดเพื่ออย่างน้อย
ก็ต่อ ถ่ายคลิปเลยเราดูเยอะเลยครับ
แจ้
แจ้สาวเกลือจอมโบครับสีเขียวครับมองเหยื่อไม่ค่อยครับ โดนอีกแล้วครับไถน้ำพาน แต้มสองมาแล้วครับใหญ่มากครับ โอ้ยเต็มปากเต็มคำครับ สุดยอดครับไถน้ำพาน ของแต้มแล้วครับ นี่ครับผม ปลาช่อนครับทะเลน้อย เต็มปากเต็มคำครับ กบยางละมุนครับ เสาห้าครับ กัดดีครับไข่กบยี่ห้อนี้ครับไข่นี้ครับ นี่ครับ ส่งให้ กัดติดชีวิตเปลี่ยนครับ พรุ่งนี้จองเรือเลยครับ ไต่ว่างครับไต่นภานว่างครับจองไต่นภานได้เลยครับ นี่ครับ โอเคตีต่อครับ อันนี้ได้ไปประมาณเกือบ20 แต้มแล้วครับ โอเค ลุยกันต่อ ถ่ายรูปก่อนครับ ตูน ตีตอนไหนก็ได้ครับปลาช่อน <laughs> ครับ เต็มปากเต็มคำครับ กบยางน้ำมุนละมุนครับของน้องบ่าวเสาห้าครับ นี่ครับ ตัวสีดำครับ แก้มแดงครับ นี่ครับ หัวเรือครับได้แต้มเดียวเลยครับ เสียงดังครับตอนนี้เสียงเริ่มเบาแล้วครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวตีต่อครับผม กบยางละมุนกัดติดชีวิตเปลี่ยน ดูบ่ายเลยตายามันลึกแต่ก็ง่ายเลยแบบนี้ ตาละตาหลามมันลุ่มลงตายาเลย ลาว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  เริ่มขึ้นลาเลยจอยอันปกติโลกอันแต่จริงตรงว่าเรือที่อยากลาเลย มัน โอ้โห นี่ครับไม่เข้าปากครับตัวนี้ นี่ครับดู นี่ครับดูเหยื่อครับ เหยื่ออะไรครับ มาเรื่อยๆครับกัดเรื่อยๆครับตอนเย็น นี่ครับ กบยางละมุนกัดติดชีวิตเปลี่ยนครับ โอเคครับผมตีต่อครับ ครับ มาดูเหยื่อครับ ไหนเหยื่ออยู่ไหนครับ ไหนเหยื่ออยู่ไหนครับ ดูเหยื่อก่อนครับ เออเลยดูบ่อยป่ะ ดู เฮ้ยมันไม่เหลวจริงนะ แย่งหัวเรือครับตัวนี้ แย่งหัวเดี๋ยวไป แย่งหัวเรือ ขออภัยด้วยนะครับหัวเรือ ขออภัยด้วยครับ ขออภัยจริงๆ ขออภัยหัวเรือด้วยนะครับ โอ้ยติดแก้มข้างแก้มครับ ละมุนอีกแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปเบิกเหยื่อเลยครับ นี่ครับ กบยางละมุนอีกแล้วครับ แย่งปลาหัวเรือครับเมื่อกี้ นี่ครับ ดุครับตัวนี้ ตีลงที่ปลา กัดลูกปลาเลยครับเมื่อกี้ นี่เหยื่อตกปุ๊บซัดปั๊บ กัดเป็นกบยางละมุนครับ กัดติดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ ครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตีต่อครับ ถ่ายรูปก่อนครับ ดูเหยื่อก่อนครับ นี่ถ่ายรูปก่อนครับ ไม่ได้ครับ อยู่หัวเรือตีไปติ้งเลย